การจับไม้กลองนั้นมีหลายแบบนะครับ หลายคนยังไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนั้นจับแบบไหนอยู่นะ คลิปนี้เราจะมาเช็คกันครับว่าคุณจับ grip แบบไหนอยู่นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่คนก็จะจับแบบ match grip เนาะ แต่ match grip เนี่ยมันมีแยกย่อยไปอีก สาม แบบนะครับผม ซึ่งเอาล่ะ เราเริ่มต้นด้วย traditional grip เลยแล้วกันนะครับ traditional ก็คือการจับลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้เรียบง่ายเห็นปุ๊บชัดเจนเลย ฉันคือ traditional grip นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นคนแจ๊สหรือว่าคน marching อย่างจับ traditional นะครับ แต่ว่าแบบ match grip เนี่ยนะครับ มันแยกย่อยออกเป็น สาม อันนั่นก็คือ หนึ่ง match grip แบบ German grip สอง match grip แบบ French grip สาม match grip แบบ American grip นะครับ เรามาดูแบบ German grip ดีกว่านะครับ เป็น grip ที่ผมชอบใช้นะ เพราะว่ามันจะนี่ทำมุม เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ แล้วว่ามันเด้งดีไง เออ มันเด้งแบบไม่ต้องมีอะไรบล็อกแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจับไม้กลองแล้วคุณอยู่บน pad เนี่ย แล้วไม้คุณทำมุมแบบมุมฉากแบบนี้ แต่มันอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือคุณจับแบบ German grip นั่นเองครับ แต่ถ้าคุณนะครับผมจับแบบรีบเข้ามาอีกหน่อยนะครับผมจาก เก้าสิบ องศาลดลงมาเหลือ สี่สิบห้า องศานะครับนะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาผมสอนเด็กๆเนี่ยผมก็จะบอกว่าอ๋อจับแบบหลังคาบ้าน หลังคาบ้านก็จะกว้างๆหน่อยนะครับ เก้าสิบ องศา หลังคาปราสาทแม่มดนะครับ เราก็จะหดเล็กลงมานะครับ หรือประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าแบบนี้คุณคือแบบ American Grip ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจับแล้วมันขนานแบบนี้นะฮะ ไม้จะค่อนข้างขนานกันเลยนะครับ เราจะเรียกมันว่า French grip หรือบางคนเรียกว่า Timpani grip นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นคุณจับแบบไหน German grip American grip French grip คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ